สวัสดีครับวันนี้มาสอนท่า ยกเฉียงตรง ยกเฉียงขึ้น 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 ยกเฉียงตรงขึ้นนะครับมาทำอย่างนี้นะครับ ยกเฉียงตรง ยกเฉียงขึ้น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  ทำอย่างนี้นะครับ ก็ท่านี้ก็จะช่วยให้ลดหน้าท้องนะครับ ยกเฉียงตรง ยกเฉียงขึ้น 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 ยกเฉียงขึ้นนะครับ ยกเฉียงตรง ยกเฉียงขึ้น ยกเฉียงตรง ยกเฉียงขึ้น ยกเฉียงตรงขึ้น ด้านนี้ก็ช่วยลดหน้าท้องนะครับ ยกเฉียงตรง ยกเฉียงขึ้น ยกเฉียงตรง ยกเฉียงขึ้น ยกเฉียงตรง ยกเฉียงขึ้น ด้านนี้ก็ช่วยยกลดลดหน้าท้องนะครับ ยกเฉียงตรง ยกเฉียงขึ้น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  ยกเฉียงขึ้น ยกเฉียงตรง ยกเฉียงขึ้น ยกเฉียงตรง ยกเฉียงขึ้น ยกเฉียงตรง ยกเฉียงขึ้นนะครับ ยกเฉียงตรง ยกเฉียงขึ้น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  ยกเฉียงตรงขึ้นนะครับ